ครับ สวัสดีครับ ผมอารักษ์อนุชปรีดาครับ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนตากครับ วันนี้คุยกันในเรื่องของประเด็น สภาลมหายใจนะครับ ก็เท้าความความเป็นมาเล็กน้อยนะครับ ก็คือโดยส่วนตัวเนี่ยก็สนใจในเรื่องของการออกกำลังกายและสุขภาพอยู่แล้วนะครับ 3-4 ปีที่ผ่านมามีปัญหามากในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะครับ ซึ่งช่วงนั้นผมอยู่เชียงใหม่ นะครับ ผมเชียงใหม่ก็มีการเปิดประเด็นในเรื่องนี้นะครับนี่ภาคประชาชนเนี่ยเห็นภาครัฐทำงานนะครับ แล้วก็กระทบกับสุขภาพมากนะครับ ออกกำลังกายไม่ได้ออกนอกบ้านไม่ได้ แต่ละบ้านจะต้องมี เครื่องกรองฟอกอากาศอยู่ทุกบ้านนี่ครับมันกระทบมาก ภาคประชาชนก็เลยตั้งตอนนั้นเป็นสภาลมหายใจจังหวัดเชียงใหม่นะครับ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ แต่ณวันนี้เนี่ย จากการเริ่มต้นณจุดนั้นเนี่ยซึ่งผมเป็น สมาชิกเริ่มต้นด้วยนะครับณจุดนั้นเนี่ยตอนนี้กลายเป็นสภาลมหายใจภาคเหนือนะครับ ซึ่งร่วมกัน 9 จังหวัดภาคเหนือนะครับ ซึ่งตากจะเป็นจังหวัดสุดท้ายนะครับ มีผมเป็นแกนนำเข้าไปร่วมไปประกาศเป็นสภาลมหายใจจังหวัดตากเมื่อวันที่ 8 กันยายนในปีที่ผ่านมานะครับ ร่วมทำงานกับอีก 8 จังหวัดในภาคเหนือ ในกลุ่มสภาลมหายใจภาคเหนือนะครับ เราทำอะไรบ้างนะครับ สภาลมหายใจภาคเหนือเนี่ยตอนนี้ทำบลูพรินท์นะครับทำบลูพรินท์เสนอภาครัฐนะฮะในเรื่องของแนวทางการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของการจองเผานะครับ เพราะว่า เหตุหนึ่งของ PM 2.5 ที่กระทบสุขภาพเนี่ยก็คือการเผาแบบไม่มีแผนนะครับในภาคเกษตรนะครับ ในเรื่องของการ ใช้ อุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่ทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 นะครับ มีบลูพรินท์ขึ้นมานะครับ เพื่อเสนอภาครัฐเป็นประกาศเป็นนโยบายนะครับ อันนี้เขาดำเนินการมาได้สักปีกว่าๆนะครับ2 ปีแล้วนะครับ ในภาคของ ลมหายใจจังหวัดตากนะครับ ก็ได้ดำเนินการหลายอย่างครับที่ เหมือนกับว่าเป็นสภาน้องใหม่นะครับของ9จังหวัด8จังหวัดเขาก็ดำเนินการไปบ้างแล้ว แต่เราเนี่ยเริ่มต้นนะครับ ก็ดำเนินการตามที่เรามีบริบทนะครับ ซึ่งโดยที่ผมเป็นผู้อำนวยการชุมชนเนี่ยนะฮะผมทำงานเกี่ยวกับชุมชนมาค่อนข้างเยอะหลายชุมชนนะครับ เรามองว่า ตอนที่มีปัญหา PM 2.5 ที่หนักสุดๆเนี่ยอยู่ที่แม่สอดนะครับแม่สอดนี่แทบจะมองไม่เห็นเลยในวิสัยทัศน์ไกลๆนะครับ เราก็เลยไปจับมือกับทางสมัชชาสุขภาพนะครับ สมัชชาสุขภาพมี เรื่องของเครือข่ายนะครับ มีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากเป็น backup เป็นพี่เลี้ยงทำงานกันอยู่แล้ว ในปีที่แล้วเนี่ยเขาทำงานในเรื่องของอาหารปลอดภัยนะครับ ในเรื่องของอาหารปลอดภัยต่างๆ ปลูกแบบออร์แกนิกหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ในปีนี้เนี่ยผมไปเสนอสมัชชาสุขภาพว่าเราน่าจะมาทำเรื่องอากาศ จากที่เราทำเรื่องอาหารสำเร็จแล้วเนี่ยก็มาทำเรื่องอากาศเนื่องจากอากาศเนี่ยมีผลกระทบมากนะฮะในแม่สอด เขาก็รับข้อเสนอ ผมก็ไปแถลงว่าปีนี้เนี่ยสมัชชาสุขภาพจะทำงานร่วมกับสภาลมหายใจจังหวัดตาก ในประเด็นของการทำเรื่องอากาศสะอาดนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในการดำเนินงานนะครับ ซึ่งในแกนนำที่ เป็นสมัชชาสุขภาพที่แม่สอดก็ดำเนินการเรื่องนี้อยู่นะครับ แต่ในส่วนของการดำเนินการในภาพรวมของสภาลมหายใจจังหวัดตากนะครับ อย่างเช่นที่ผ่านมาฝุ่นเยอะๆเราก็ได้รับการสนับสนุนจาก สภาลมหายใจภาคเหนือนะครับ ก็ส่งแมสที่กันฝุ่น 2.5 มานะครับ ผมก็ได้นำแจกหลาย ๆ ที่นะครับ เช่นที่ ชมรมคนพิการหรือโรงเรียนต่างๆนะครับ ตอนนั้นก็ไปแจกหลาย ๆ ที่นะครับ หรือในส่วนของการเตือนนะครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญนะครับที่เราพยายามที่จะบอกสื่อสารคือเราต้องเตือนว่าตอนนี้เนี่ยเราออกไปอยู่ในอากาศเนี่ยมันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย เราตั้งกลุ่มนักเรียนโรงเรียนตากพิทยาคมนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มเยาวชนเตือนนะฮะเขาจะมีความสามารถในการทำคลิปทำ Presentation นะครับ แล้วเราสอนให้เขาอ่านเครื่องอ่านอากาศนะครับ ว่าวันนี้ต้องดูว่าฝุ่นเท่าไหร่ออกนอกบ้านปลอดภัยไหมออกมาเป็นสีส้มสีแดงสีม่วงสีเขียวนะครับ เพื่อเตือนนะครับ อันนี้ก็ออกไปตามสื่อตามกลุ่มไลน์ต่างๆนี้มีกลุ่มเยาวชนที่จังหวัดตากที่โรงเรียนตากวิทยาคมได้เป็นกลุ่มแกนนำทำอยู่นะครับ ในส่วนของ ภาคประชาชนต่อมานะครับ ก็ มีการตั้งกลุ่มที่จังหวัดตากกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มประสานงานสภาลมหายใจจังหวัดตากกับสภาลมหายใจภาคเหนือนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับอีก8จังหวัดนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ต่อกันนะฮะว่าจังหวัดนั้นเนี่ยทำกิจกรรมอะไรบ้าง จังหวัดนี้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง หรือเราไปร่วมกับจังหวัดอื่นๆได้อย่างไรบ้างนะครับ